ชาวเน็ตไลก์รัวโบว์ เมลดาโคตรแมน หลังตอบชัดจะคืนดีกับมิกค์ ทองระย้ามั้ย ยังเป็นประเด็นที่ถูกจับจ้องสำหรับเรื่องราวความรักของอดีตคู่รักพระนาง คนดังโบว์ เมลดากับมิกค์ ทองระย้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสาวโบว์ไปคอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตรายหนึ่งว่า ไม่เกี่ยวกับที่คุณพูดมาทั้งหมดค่ะ ผู้หญิงเรียบร้อยแอ๊บแอ๊บถูกเทก็เยอะค่ะ เรามองว่าเกี่ยวกับผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเอง ที่ผ่านมาเคยคบใครนานกว่าโบว์ไหม เท่าที่ตามข่าวไม่มีเลย เพราะผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการ จะให้คบใครจิ้นกับใครไม่ได้เกี่ยวกับน้องค่ะ ไม่เชื่อคอยดูต่อไป ต่อมาสาวโบว์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆ แต่แซบซีดว่า ถูกต้องทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ พร้อมทิ้งท้ายด้วยอิโมจิภาพปรบมือเบาๆ แต่อย่างไรก็ตามต่อมามีแฟนคลับสาวโบว์ได้ออกมาชี้แจงแทนเจ้าตัว ได้เปิดใจเคลียร์เรื่องนี้กับสื่อดังไปแล้วว่า เป็นแค่การลั่นมือโพสต์ผิดคอมเมนต์เท่านั้น แต่ล่าสุดคอมเมนต์นี้คงไม่มีเหตุมือลั่นอะไรเกิดขึ้น เพราะเจ้าตัวตอบชัดๆ ไม่ต้องสืบกับคำถามที่ว่าจะกลับมาคืนดีกับหนุ่มมิกค์ไหม ไม่ พร้อมอิโมจิยิ้มร้องไห้ไปหนึ่งจึก งานนี้ชาวเน็ตแห่กดไลค์และชมสาวโบว์เพียบว่าแมนเวอร์